ดูคลิปนี้ 3 นาที ไม่เสียเวลาในการทำออนไลน์ถึง 3 ปีค่ะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ หรือกำลังที่จะเข้าสู่วงการแม่ค้าออนไลน์แล้วก็สาบอกเลยค่ะว่าคุณจำเป็นมากๆที่ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ จากใจแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงเสียงจริงคนนี้นะคะ ในยุคนี้นะคะ ในพศนี้บอกเลยว่า คนแห่เข้ามากันในออนไลน์เยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเข้ามาขายออนไลน์แล้วก็คุณต้องแตกต่างค่ะ ทำไมต้องแตกต่างนะหรอคะ ก็เพื่อสร้างความจดจำของลูกค้าที่น่ารักของเรานะสิคะ ในปัจจุบันนะคะมีสินค้าเยอะมากเลยค่ะ ดูปากสาสานะคะว่าเยอะมากค่ะ นอกจากหลากหลายแบรนด์แล้วนะคะ แบรนด์เดียวกันก็ยังมีอีกหลายๆร้านค่ะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ เราจึงควรสร้างความแตกต่างและโดดเด่นนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วสินค้าในตลาดอะค่ะ ก็ยังคล้ายๆกันอยู่ดีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณจะขายของออนไลน์ จะขายสินค้านะคะ สินค้าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าตัวสินค้าค่ะจะสามารถทำให้เรานะคะ สร้างความยั่งยืนในอาชีพแม่ค้าออนไลน์ได้จริงๆ เมื่อลูกค้านะ ได้รับสินค้าของเราแล้วอะค่ะ เพราะว่าสินค้าของเรามันดีจริงๆเนาะ มันไปตอบโจทย์ลูกค้าเขาได้จริงๆ ความน่าเชื่อถือมันก็จะเกิด โอเคไหมคะ เมื่อเราได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่แตกต่างออกไปอีกอย่างนึงก็คือตัวเราเองนะคะ ตัวเราค่ะ ตัวเรา คุณคะ คุณต้องสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณนะคะ เพื่อให้คนจดจำค่ะ ตัวอย่าง ถ้าวันนี้ลูกค้าจะซื้อสินค้ายี่ห้อ A เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก และสิ่งที่ทำให้ลูกค้านึกถึงคุณ นั่นก็คือความแตกต่างค่ะ เช่น วิธีการนำเสนอสินค้า วิธีการนำเสนอบริการของคุณ ความใส่ใจของคุณ ความมั่นใจ การมี energy มีพลังงานที่สูงของแม่ค้าออนไลน์เวลาขายสินค้านะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สาฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ และฝากกดติดตามสาสาได้นะคะ ที่เพจสาสากิฟฟรีนนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ